วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า ผมปั่นจักรยานมาถึง บางปูนะครับ สถานตากอากาศ ชื่อดังในอดีตที่จังหวัดสมุทรปราการเพื่อที่จะ ทำการเซอร์เวย์หรือว่าสำรวจ พื้นที่ล่วงหน้านะครับ ซึ่งใน วันอาทิตย์ที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะฮะ หรือว่าอีกหนึ่งอาทิตย์จากนี้ไป ผมจะนำคนเสื้อแดง มา ทำกิจกรรมที่สมุทรปราการนะครับ ซึ่งเป็น วันแรกที่เราจะเคลื่อนขบวน แรลลี่เส้นทางสีแดงสู่ประชาธิปไตย สี่ ประเทศ สามพันหนึ่งร้อยแปด กิโลนะครับ ตั้งแต่วันที่ สี่ พฤศจิกายนจนถึงวันที่ แปด ธันวาคม ไปประเทศไทยทางภาคตะวันออก ภาคอีสาน เพื่อที่จะเยี่ยมเยียนแล้วก็ให้กำลังใจพี่น้องเสื้อแดงนำเงินบริจาคที่ได้ไปเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากการชุมนุม และก็รวมถึงการเผยแพร่ประชาธิปไตยในประเทศลาว เวียดนาม แล้วก็กัมพูชานะครับ และนี่เป็น บรรยากาศโดยรอบของบางปู ในเย็นวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม ด้านหน้านี้ก็จะเป็น บริเวณที่ขายอาหารสำหรับเลี้ยงนกนางนวล นะครับ ก็ช่วงนี้เนี่ยจะเห็นว่ามีนกนางนวลที่เริ่มบินมาแล้วนะครับ โทษนะครับ โปรแกรมการเดินทางในวันอาทิตย์ที่ สี่ พฤศจิกายนก็คือว่าเราจะรวมตัวกัน ตั้งแต่ สิบโมงเช้าที่ราชประสงค์นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเวลาเที่ยงตรง พวกเราก็จะเคลื่อนขบวนแรลลี่จากราชประสงค์มาเส้นสมุทรปราการ มาสมุทรปราการนะครับ โดยที่ใช้ถนนสุขุมวิท นะครับ มุ่งมามุ่งหน้ามาที่บางปูนะครับ แล้วก็เพื่อไปเยี่ยมครอบครัวคุณวสันต์ภู่ทอง ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากบางปูนะฮะ ก็คิดว่าน่าจะใช้เวลาประมาณ สองชั่วโมง นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมา พักที่นี่นะฮะ ก็คือว่ามาแวะที่บางปูในเวลาประมาณบ่ายสามนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเดินทางกลับ
เอา